สวัสดีค่ะเพื่อนๆเย็นนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำไข่เจียวนะคะ ไข่เจียวชะอมนะคะ นี่คือชะอมที่เหลือจากการกินส้มตำกับพี่คมคายนะคะ ก็ มันเหลือก็เลยเอามาทำไข่เจียว ใส่กับไก่บดนะคะ ไข่เจียวชะอมไก่บดนะคะ นี่เพิ่งเป็นครั้งแรกนะคะที่เยนนี่ทำนะคะ เครื่องปรุงอะไรก็ใส่ตามที่เราชอบเลยนะคะ ชอบอะไรก็ใส่ลงไปนะคะ ไม่รู้ไฟแรงเกินไปหรือเปล่านะคะเพื่อนๆ ทีนี้ใส่นมลงไปด้วยนะคะเพื่อนๆใส่นมนะคะ เพื่อให้ไข่มันนิ่มนะคะเพื่อน ไข่เจียวไข่เจียวนะจ๊ะ ใส่ไก่บดนะคะ เราต้อง ทอดไปนานๆหน่อยนะคะเพื่อนๆเพราะเดี๋ยวไก่ไม่สุกนะคะ ยานิดใส่นมสดลงไปช้อนหนึ่ง เพื่อที่มันจะได้นิ่มนะคะ ไข่จะได้ไม่แข็งนะคะ เมนูง่ายๆไข่เจียว ไข่เจียวชะอมนะคะเพื่อนๆ ส่วนอันนี้คือเมนูนี้คือ หมูทอดนะคะ หมูทอดของพ่ออุ้ยนะ ที่เห็นดำๆนี่คือ พริกไทยนะคะเพื่อนๆ หมูทอดพริกไทยดำนะคะ จะทอดซะจน เขาทำอาหารเองนะคะ ปุ้ยเขาก็จะทำกินเองของเขาเนาะ ทำอาหารกินเองนะคะ ก็จะกินคนละอย่าง ทีนี้ก็จะทอดนานหน่อยนะคะเพื่อนๆเพราะว่ากลัวไก่มันไม่สุกเนาะ ไก่สับนะคะเพื่อนๆ เป็นการเจียวไข่ใส่ชะอมครั้งแรกนะคะที่ยายนิดทำนะคะเพราะชะอมมันหายากเนาะไม่ค่อยมีนะคะก็ นี่ก็จะเป็นการเจียวไก่ครั้งแรกนะคะ ที่ใส่ชะอมแล้วก็ ส่วนใหญ่เขาจะเจียวชะอมไข่เจียวหมูสับเนาะอันนี้ชะอมไข่เจียวไก่สับนะคะบ้านยายนิดก็จะนิยมกินแต่ไก่นะคะไก่กินไก่นะคะ <laughs> กินไก่จนจะบินได้แล้วนะคะเพื่อนๆฉันจะบินฉันจะบินนะจ๊ะ จะนิยมกินไก่เยอะนะคะดีนะไม่เป็นโรคเกี่ยวกับอะไรนะ ที่เขาห้ามกินไก่นะคะ เพราะเนื้อสัตว์ใหญ่ก็ไม่ค่อยทานกันนะคะ เสร็จแล้วเนาะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ก็ขอฝากช่อง Saminya and Elisabet Pha Seab ด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะอย่าเจ็บอย่าจนนะคะร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะเพื่อนๆ มาทานข้าวกับยายนิดนะคะข้าว อะไรนะ ไข่เจียวชะอม ไก่สับนะคะ ไข่เจียวชะอม ไก่สับนะคะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆค่ะนะคะ love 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 ค่ะ นะคะ